ไฟป่าเกิดขึ้นได้ยังไง บางครั้งในป่าก็เกิดไฟป่า ซึ่งลุกลามอย่างรวดเร็ว หากควบคุมไม่ได้ ไฟก็จะลุกลามเป็นบริเวณกว้างหลายกิโลเมตร หรืออาจไหม้ติดต่อกันเป็นเดือน ซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายอย่างมาก ถือเป็นภัยธรรมชาติที่ร้ายแรง แล้วไฟป่าเกิดขึ้นได้ยังไงกันนะ ไฟป่าอาจเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เพราะในฤดูร้อนที่มีความแห้งแล้ง อุณหภูมิค่อนข้างสูง และมีความชื้นในอากาศน้อย กิ่งไม้ที่แห้งก็มีโอกาสเสียดสีกัน จนเกิดการลุกไหม้ และหากมีลมแรง ไฟก็จะยิ่งลุกลามออกไป นอกจากนี้ การเกิดฟ้าผ่าลงบนต้นไม้ ก็เป็นอีกสาเหตุที่ทำให้เกิดไฟป่าได้เหมือนกัน แต่ไฟป่าที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่มักเกิดขึ้นจากฝีมือมนุษย์ เช่นการทิ้งก้นบุหรี่ที่ดับไม่สนิท หรือการก่อกองไฟเมื่อเข้าไปพักแรมในป่า การเกิดไฟป่ามีส่วนช่วยย่อยสลายซากของต้นไม้ ใบหญ้า หรือซากสัตว์ต่างๆ ให้กลายเป็นปุ๋ยที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุและสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อดินและพืช แต่ไฟป่าก็ส่งผลเสียต่อระบบนิเวศ ทำให้พืชและสัตว์ป่าล้มตาย ความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตลดลง ทำลายห่วงโซ่อาหาร ดังนั้นการพยายามป้องกันไม่ให้เกิดไฟป่าจึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือน กดทุกๆอย่างกันเลยนะครับ ฝากบอกเพื่อนให้มาช่วยกันติดตามด้วยนะครับ